สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดียามเย็นวันนี้ครับนะน้องมีนะฮะพระสมเด็จนะครับนะกฐิน67นะครับเป็นงานโลหะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ครับในขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนะฮะที่ให้ความ เมตตานะครับอุดหนุนน้องนะฮะ วันนี้ก็เลยมีมาอัปเดตให้พี่น้องรับชมกันนะครับนะสำหรับพระสมเด็จนะครับมีพี่ๆนะฮะแจ้งมาว่าอยากให้อัปเดตให้หน่อยนะครับว่ายังมีอยู่ไหมนะครับนะครับผมก็พอมีอยู่นะครับก็พอมีอยู่ในนี้จะมา อัปเดตให้พี่ๆรับชมกันนะครับนะวันนี้ก็มีหลายรายการเลยทีเดียวครับนะ นี่ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นสำนักคุณยกลังนะครับเดี๋ยวผม มีอยู่หนึ่งองค์พอดีเลยอันนี้เป็นลายเป็นรอยแล้วก็เทปนะเห็นพี่นะเป็นซีนเดิมเลยนะผมไปเจอมานะครับได้อยู่มีองค์หนึ่ง นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โห นะครับยังซีนเดิมอยู่เลยพี่นะเป็นสำนักคุณยกลังนะครับถ้าพี่สนใจนะครับสนใจนะทักมาได้เลยนะครับทักมาได้นี่ โอ้โหที่สวยครับนี่ เป็นรายการนี้จะต่อพิเศษนะครับเพราะเป็นสัมมนาคุณยกลังครับไม่มี จำหน่ายนะครับในหลังนี่ต่อพิเศษนะครับเลข code number หมายเลข56นี่ฮะ น่าจะเป็นกระไหลเงินหรือเปล่าพี่นะ แต่สวยมากพี่นะรายการนี้นะครับรายการนี้ผมก็ขอแบ่งนะพี่น้องนะครับเป็นการสัมมนาคุณยกลังนะครับรายการนี้มีมาองค์เดียวนะครับผมขอที่350 บาทเลยกันพี่สำหรับรายการนี้นะนี่ผมปิดไว้ให้นะครับ ส่วนมาเป็นรายการลุ้นครับรายการลุ้นจะเป็นกล่องเหลืองอย่างนี้นะพี่นะเป็นกล่องเหลืองอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับมาเป็นรายการที่1นะฮะมาเป็นรายการที่1กันเลยแล้วกันนะครับนี่ครับผมเขียนเลขมาให้แล้วให้ลูกน้องเขียนเลขมาให้แล้วนี่ รายการนี้ครับเป็นเนื้อ2กษัตริย์นะครับนะเป็นเนื้อ2กษัตริย์มีเลข code number 912นะครับเลข code number 912นะครับนะรายการ2กษัตริย์นะครับรายการ2กษัตริย์นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่3ครับรายการที่3เลข code number 856นะครับเลข code number 856นะครับรายการนี้ก็2กษัตริย์เช่นเดียวกันครับนี่ฮะรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4เป็นไทเทเนียมหน้ากากชุบทองพี่เลข code number หมายเลข68เลข code number หมายเลข68นะครับรุ่นนี้นะครับผมแจ้งให้ทราบนะครับเป็นยัน2แบบนะครับจะมียันด้านหลัง2แบบนะครับนี่ฮะรายการที่4นะครับรายการนี้ขอที่250 บาทครับ รายการที่4ขอที่250 บาทนะครับนะ ต่อมารายการที่5ครับพี่ชายรายการที่5เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเลข code number 209เลข code number 209ลงยาชมพูครับรายการที่5นะครับลงยาชมพูนะครับ ต่อมาฮะรายการที่6ครับรายการที่6เลข code number 754เลข code number 754รายการนี้เป็นสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคนะครับเป็นรายการสามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่350 บาทครับเพิ่มอีก50 บาทนะพี่นะฮะได้เหรียญจะสวยไปเลยพี่นะรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ รุ่นกฐิน6นะฮะกฐิน67นะฮะโอ้โหนะค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับรายการนี้นะครับต่อมาฮะเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาเขียวเหนียวซับเลขโค้ดเบอร์307นะครับเลขโค้ดเบอร์307นะครับรายการที่7นะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับรายการที่8เป็นเนื้อนี่ฮะเนื้อทองทิพย์นะครับเลขโค้ดเบอร์163เลขโค้ดเบอร์163ครับรายการนี้ก็เป็นลงยาเขียวเหนียวซับเหมือนกันครับรายการที่8นะครับ รายการนี้250 บาทนะครับ ต่อมารายการที่9ครับเลขโค้ดเบอร์172นะครับเลขโค้ดเบอร์172ครับรายการนี้350 บาทครับพี่ชายรายการนี้รายการบนนะครับเป็นเนื้อสามสัตว์นะ350 บาทครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10เป็นเนื้อแบ็คโรเดียมลายหน้าครับแบ็คโรเดียมลายหน้าครับเลขโค้ดเบอร์259เลขโค้ดเบอร์259รายการนี้เหมือนเปื้อนสีนิดหนึ่งนะเปื้อนสีนิดหนึ่งนะผมขอเท่าทุนนะครับผมขอ220 บาทนะครับสำหรับรายการนี้นะครับปกติ300กว่าบาทนะพี่นะแบ็คโรเดียมลายหน้าไง ผมขอ200พอพี่นะมีองค์หนึ่งนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาฮะรายการที่11ครับรายการนี้นะฮะเลขโค้ดเบอร์430รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาแดงครับเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์430นะครับเลขโค้ดเบอร์430อัลปาก้าลงยาแดงขอที่300บาทนะครับอัลปาก้าลงยาแดงน้องขอที่300บาทนะครับมาพระสมเด็จแหวกม่านนะครับนะฮะจากคนที่กำลังมัวหมองนะครับหรือ หมดหนทางนะครับนะพระสมเด็จแหวกม่านนี่ช่วยได้แน่นอนนะครับนะถ้านับถือบูชานะครับนะแหวกม่านคือแหวกเหมือนประมาณว่านะฮะออกมาจาก ที่มืดมัวอะไรประมาณนี้ครับนะแหวกม่านนะครับนะ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับ รายการที่12ครับ รายการที่12เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินครับลงยาฟ้านะครับลงยาฟ้าเลขค้นเบอร์233ครับเลขค้นเบอร์233นะครับรายการนี้นะครับนะสวยๆกันเลยเดียวพี่นะรายการที่10 12นะครับนะ12เลข250 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่13ครับนะรายการที่13รายการนี้เป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับเลขโค้ดเบอร์67นะครับหน้ากากเงินซาตินนะครับเลขโค้ดเบอร์67นะครับรายการนี้นะครับ250 บาทเช่นเดียวกันพี่นะ250 บาทเช่นเดียวกันครับลองเลือกชมดูได้นะครับนะ ต่อมารายการที่14ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเหลืองเลขโค้ดเบอร์322นะครับเลขโค้ดเบอร์322ครับรายการบนเหมือนกันนะฮะรายการนี้นะครับนะค่อนข้างสวยเลยที่พี่นะรายการที่14นะครับ300 บาทนะครับเนื้ออัลปาก้า ต่อมารายการที่15ครับรายการที่15เป็นเนื้อแบ็คโรเดียมลายเงินนะฮะเลขโค้ดเบอร์179แบ็คโรเดียมลายเงินเลขโค้ดเบอร์179นะครับรายการนี้นะฮะอันดับที่15นี่ครับนะรายการที่15นะครับรายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับ ต่อมารายการที่16ครับนะเป็น2กษัตริย์ครับนะรายการนี้เป็นเงินทองนะครับรายการนี้เงินทองพี่เลขโค้ดเบอร์900ครับเลขโค้ดเบอร์900นะครับรายการที่16นะครับ300 300 บาทนะครับ300 บาท ต่อมารายการที่17ครับรายการนี้เป็นเนื้ออาปาก้าเลข code number 682นะครับเลข code number 682ลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับรายการที่17นะครับ300 บาทนะครับต่อมารายการที่18ครับเลข code number 453นะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์นะฮะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับที่300 บาทครับเนื้ออัลปาก้านะครับรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19ครับรายการที่9เป็นเนื้อ2กษัตริย์นะครับเนื้อ2กษัตริย์นะครับเลข code number นะครับ672นะครับรายการนี้นะฮะ300 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่19ครับรายการที่9เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะรายการนี้องค์เงานะครับนะเลข code number 158ครับรายการนี้เนื้อสามกษัตริย์350 บาทนะครับรายการที่20นะครับ ต่อมารายการ21ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาชมพูครับนะฮะลงยาชมพูหรือยาแดงนะพี่นะเลข code number 317นะครับเลข code number 317นี่ดูผิด317นะครับรายการนี้250 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการ22ครับ รายการ22ครับเป็นลงยาทึบนะครับชมพูม่วงนะครับเลข code number 237นะครับนะรายการนี้เลข code number 237นะครับ250 บาทนะครับรายการ22นะครับ ต่อมารายการ23ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงเลข code number 481นะครับเนื้ออัลปาก้าจะอยู่ที่300 บาทนะครับรายการนี้นะครับรายการ23นะครับ ต่อมารายการที่24ครับรายการ24นะครับเลข code number 206นะครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาขาวมุกนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับรายการ24นะครับ250 บาทครับ ต่อมาฮะรายการที่25ครับ รายการ25เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะลงยาน้ำเงินพี่เลข code number 461นะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่250 บาทนะครับนะรายการที่25ต่อมาครับรายการ26ครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงนะครับเลข code number 224นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงนะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่250 บาทนะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้อง250 บาทนะครับรายการ26นะครับ ต่อมารายการ27ครับเป็นลงยาธงชาตินะครับเลข code number 26นะครับเลข code number 2หลักหมายเลข code number 26นะครับรายการนี้เป็นรายการที่27นะครับรายการนี้250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการ28ครับรายการนี้เนื้อทองทิพย์นะฮะลงยาชมพูวิเลข code number 507นะครับเลข code เบอร์507นะครับรายการนี้250 บาทนะครับรายการ28นะครับต่อมารายการ29ครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะลงยาเหลืองส้มนี่ฮะเลข code number 236นะครับเลข code number 236รายการนี้250 บาทนะครับรายการนี้250 บาทนะครับนะรายการที่29นะครับ มาลุยกันต่อนะครับรายการที่30นะครับ รายการที่30เป็นแบ็คโรเดียมลายเงินนะครับรายการนี้เลข code number 245ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะครับ ต่อมารายการที่31ครับรายการนี้ลงยาทึบฟ้านะครับเลข code number 325นะครับเป็นรายการนี้เป็นเนื้อรมดำ นะครับเนื้อรมดำนะครับ ต่อมารายการที่32ครับรายการที่32ครับเป็นลงยาสีแสดนะครับหน้ากากชุบทองนะครับหรือว่าแบ็คลายทองเอ๊ะแบ็คลายนาคเหรอพี่นะครับแบ็คลายนาคเลขโค้ดเบอร์218นะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่300บาทนะครับรายการที่32นะครับ ต่อมารายการที่33ครับรายการนี้เป็นเนื้ออาปาก้าขัดเงาลงยาแดงแรงฤทธิ์นะฮะเลขโค้ดเบอร์211พี่ชายรายการนี้เอาไป300บาทนะครับรายการที่33ต่อมารายการที่34ครับ รายการ34เป็นเนื้อ3กษัตริย์นะครับเลขโค้ดเบอร์753ครับรายการนี้350บาทนะครับเนื้อ3กษัตริย์350บาทนะครับรายการนี้นะครับนะรายการที่34นะครับ ต่อมารายการที่35ครับเป็นเนื้อลมดำลงยาม่วงครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข47นะครับรายการนี้250บาทนะครับรายการนี้250บาทนะครับ นะฮะต่อมาฮะรายการต่อไปครับ รายการที่36นะครับรายการนี้เป็นลงยาชมพูม่วงนะครับลงยาชมพูม่วงเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเลขโค้ดเบอร์98ครับรายการนี้รายการที่36นะครับนะ250บาทครับ ต่อมารายการที่37ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงาลงยาแดงเลขโค้ดเบอร์273นะครับรายการนี้300บาทนะครับรายการที่300บาทนะครับรายการที่37นะครับต่อมารายการที่38ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงาลงยาฟ้าครับเลขโค้ดเบอร์523เลขโค้ดเบอร์523ครับรายการนี้นะครับรายการที่38ครับนี่ฮะ300บาท ต่อมาครับเป็นรายการที่39ครับ39เป็นเนื้ออัปปาก้าเลขโค้ดเบอร์40นะครับเลขโค้ดเบอร์40นะครับรายการนี้300นะฮะรายการนี้300บาทนะครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่6 7 8 39ครับรายการ39นะครับ ต่อมาฮะรายการที่40ครับ รายการที่40เป็นเนื้อแบล็กนาคนะครับเป็นเนื้อแบล็กนาคเลขโค้ดเบอร์207นะครับรายการนี้300บาทนะครับ300บาทนะครับรายการที่41นะครับต่อมารายการที่42ครับเป็นเนื้อทองเหลืองทองทิพย์ซาตินลงยาเหลืองส้มนะครับนะเป็นเนื้อเดียวกันพี่เลขโค้ดเบอร์237พี่รายการนี้250บาทนะครับรายการนี้250บาทนะครับรายการที่42ฮะ นึงพี่นะ6 3 6 7 3 8 9 4 10 11 42 42นะครับ42นะครับต่อมารายการที่43ครับรายการที่43ครับเป็นลงยาม่วงลมดำนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์153ครับ250บาทนะครับ250บาทนะครับ ต่อมารายการที่42ครับรายการที่42 3 6 3 7 3 8 9 4 10 11 42 43 43ครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงครับเลขโค้ดเบอร์488ครับหมายเลข43นะครับ250บาทครับ ต่อมาครับรายการที่44ครับรายการสุดท้ายครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเลขโค้ดเบอร์หมายเลข71ครับลงยาดำครับนี่ครับผิวลุ้งที่สวยครับลงยาดำที่รายการท้ายครับรายการที่44ครับแบ่งปันพี่น้องที่250บาทครับ นะสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับจาก EP นี้ก็มาแบ่งปันพี่น้อง 44 รายการนะฮะชอบถูกใจกันไหนสามารถทักกันเข้าได้พี่นะใครสนใจรายการไหนหรือเหมาหลายองค์นะครับสามารถแจ้งได้เลยครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้พี่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่จากใจครั้งนะครับใน EP อย่างนี้นะครับขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับ